เปิดพิมพ์เขียว โคราชเมืองอัจฉริยะ ผสาน AI สู่เมืองทันสมัยน่าอยู่ปลอดภัย หน้าแรก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช คุณภาพชีวิต เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากรี สแลช เฮลท์ สแลช โซเชียล สาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที โคราช ใช้ AI ต่อยอดพัฒนาสู่เมืองสมาร์ทซิตี้ พร้อมเร่งพัฒนา City Data Platform ตั้งเป้าร่วมงาน Thailand Smart City Expo สองพันยี่สิบห้า อัปเดตเทคโนโลยีใหม่ต่อยอดพัฒนาเมือง นายวรรณรัตน์ชานุกูล นายกเทศมนตรีนครราชสีมา เปิดเผยว่าจากการเปลี่ยนแปลงของการใช้ชีวิตในสังคมเมืองที่ต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ที่ต้องใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในทุกๆด้าน ดังนั้นเทศบาลนครราชสีมาจึงมุ่งมั่นในการยกระดับเมืองโคราช ไปสู่การเป็นสมาร์ทซิตี้ที่อำนวยความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตการทำงานและการดำเนินธุรกิจรวมไปถึงการเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยเป้าหมายในการเข้าร่วมงาน Thailand Smart City Expo สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้จะเข้ามาเรียนรู้สถานการณ์การพัฒนา Smart City ในปัจจุบัน ทั้งการพัฒนา Smart City ของไทยในพื้นที่ต่างๆ และความก้าวหน้าของ Smart City ในต่างประเทศ รวมทั้งอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ใน สมาร์ทซิตี้ เมืองโคราชให้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนให้ได้มากที่สุด และยังเป็นโอกาสสำคัญในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้ที่มีประสบการณ์จริงในการพัฒนา สมาร์ทซิตี้ ในการจัดงาน Thailand Smart City Expo สองพันยี่สิบห้า ได้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Activating Smart Cities Elevating Smart Living การพัฒนาเมืองอัจฉริยะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งเป็นทีมงานที่เหมาะสมในการพัฒนาเมืองโคราชให้เติบโตอย่างยั่งยืน ข่าวที่เกี่ยวข้อง ดี อี เร่งเครื่อง Smart City เต็มสูบดันเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้า เมืองอัจฉริยะปี เจ็ดสิบ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช เทค สแลช แกจิ สแลช หนึ่งหนึ่งเก้าหกศูนย์สี่หก E สร้างเมืองอัจฉริยะ A Capital City รับเป้าหมายไทยสู่ Net Zero เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช บิสเนส สแลช อีโคโนมิก สแลช หนึ่งหนึ่งห้าสามหนึ่งหกหนึ่ง อึ้งเทคโนโลยีแก้ไขปัญหาพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ทั้งนี้ที่ผ่านมาเทศบาลนครราชสีมาได้นำเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามายกระดับเมืองไปสู่การเป็นสมาร์ทซิตี้มาอย่างต่อเนื่องทั้งในเรื่องของ e-government เข้ามาปรับปรุงการทำงานของหน่วยราชการการใช้ e-service เข้ามาปรับปรุงการให้บริการกับประชาชน ซึ่งที่ผ่านมาได้นำร่องในการให้บริการขอจ่ายน้ำประปาการจ่ายค่าบริการการรับเรื่องร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ พร้อมทั้งยังได้นำเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการภายในเทศบาลเพื่อความรวดเร็วคล่องตัวและลดการใช้กระดาษ ซึ่งในระยะต่อไปจะนำระบบดิจิทัลเข้ามาใช้ในการอนุมัติอนุญาตผ่านระบบออนไลน์เพื่อลดความยุ่งยากลดเวลาการดำเนินงานเพิ่มความโปร่งใสและเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชน นอกจากนี้ยังได้นำเทคโนโลยีกล้อง ซี ซี ที วี เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการระบบจราจรและการขนส่งเพื่อแก้ปัญหารถติดลดการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งล่าสุดได้นำระบบ AI เข้ามาใช้วิเคราะห์ภาพที่ได้จากกล้อง ซี ซี ที วี ที่ติดตั้งในตัวเมืองทั้งหมดทำให้มีความแม่นยำสูงช่วยให้การแก้ปัญหาจราจรเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นรวมถึงช่วยลดภาระงานของพนักงาน อีกทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการปราบปรามอาชญากรรม ซึ่งที่ผ่านมาได้เกิดเหตุนักโทษแหกคุกก็ได้ระบบกล้อง ซี ซี ที วี อัจฉริยะมาติดตามคนร้ายจับกุมได้อย่างรวดเร็วรวมทั้งการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม โดยติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดคุณภาพอากาศและน้ำเพื่อให้ได้ผลการตรวจสอบที่รวดเร็วและมีฐานข้อมูลขนาดใหญ่นำมาใช้ในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมและการป้องกันก่อนเกิดปัญหา เตรียมจัดทำระบบ City Data Platform รวมถึงจะนำระบบ AI มายกระดับการให้บริการด้านสาธารณสุข เช่นการจัดทำฐานข้อมูลประวัติของผู้ป่วยการทำคิวนัดหมาย เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องมาต่อคิวนานเหมือนในอดีต และการนำ AI มาใช้ในระบบการเสียภาษี เช่นภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างภาษีป้าย และภาษีอื่นๆ ผ่านระบบออนไลน์รวมทั้งการนำระบบ AI มาใช้ในโรงเรียนของเทศบาล เพื่อเพิ่มศักยภาพในการเรียนการสอนให้กับครูและนักเรียน ตลอดจนการบูรณาการระบบแอปพลิเคชันต่างๆของเมืองที่มีเป็นจำนวนมากทั้งของส่วนราชการและการให้บริการสาธารณะต่างๆให้มีความเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกันและลดความยุ่งยากในการใช้งานโดยแผนงานทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้ศูนย์บริหารจัดการสมาร์ทซิตี้ซึ่งได้ก่อสร้างสร้างอาคารเสร็จแล้วอยู่ระหว่างการติดตั้งระบบฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆสำหรับแผนการดำเนินงานในขั้นต่อไปได้รวมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้ามาทำแผนพัฒนาระบบสมาร์ทซิตี้ของเทศบาลนครราชสีมาจัดทำระบบ City Data Platform คาดว่าจะส่งมอบงานได้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ซึ่งจะทำให้เกิดฐานข้อมูลขนาดใหญ่นำไปใช้พัฒนาเมืองในด้านต่างๆรวมไปถึงด้านเศรษฐกิจซึ่งภาคเอกชนสามารถมาใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการวางแผนการทำธุรกิจการลงทุนการพัฒนาการท่องเที่ยวเป็นต้น ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างสมดุลรอบด้านทั้งความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมการดำเนินชีวิตและด้านเศรษฐ